สวัสดีครับผม เอฟ ซี ดีโด้ Channel ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มานั่งหาดชมตะวันครับ หน้ากางเต็นท์มากครับผม
เอาอาหารมากินแล้ว
จุมกระจุมกระ จุมกระบางโปลน นี่ครับผมบรรยากาศ พี่วุฒิทำอะไรพี่
กางเต็นท์ให้น้องครับ
ต้องมาแล้วไอ้นาย
ไม่มาก็จ่ายด้วย
รีบมาเลย
โคตรเหนื่อยเลย
เหนื่อยอะไรกางเต็นท์เฉย
ลองดูไหม
นี่ครับบรรยากาศโอ้ย แต่ถ้าเรามาหน้าหนาวมันน่าจะดีกว่านี้นะ เพราะว่ามาตอนนี้มัน แมลงมันจะเยอะสักหน่อย
แบนนะ
นี่ครับ ห้าโมง ตะวันกำลังจะตกดินครับ พกเมียมาด้วยเหรอจ๊ะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
บอกเมียมึง
แม้มาแค่นี้ก็พกเมียมาด้วย นี่ครับ
มานี่มาดูอะไรนี่ อันนี้จะเป็น รอยเท้าเสือนะครับ
เสือหรือหมาพี่
เสือน่าจะมากินน้ำแถวนี้นะ ดูบรรยากาศ อันเนี้ยมันจะเป็นวิว แบบมองเห็น พระอาทิตย์นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าหาดเก็บตะวัน มันจะสะท้อนน้ำนะแสงพระอาทิตย์เนี่ย ทีนี้ก็ ที่นี่ก็จะมีบริการ เรือนะครับ นั่งเรือท่องเที่ยว เมื่อกี้ไปถามเจ้าหน้าที่ว่า เที่ยวละ ห้าร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าไปได้กี่คน ไปคนสองคนก็ห้าร้อยนะครับ
ห้าร้อยนี่เขาไป
ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงไหนพี่ เขาจะมี หลักของเขาหรือเปล่า ไปไม่เกินแบบกิโลนึงอะไรประมาณนี้ นี่ครับบรรยากาศสุดยอดมากครับ
ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครใครมาค้างนะฮะ เขาก็จะมา ตั้งแคมป์กินกันแล้วก็กลับ น้ำก็จะนิ่งๆนะครับ น้ำลงตอนนี้
แต่เงียบดีมากพี่เงียบมากเลย
มีแต่เสียงนกเสียงกานะตอนนี้ แนะนำนะครับ คนอยากมาพักผ่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุทยานเนาะ แล้วก็เคารพกฎเขานิดนึงนะ พวกเหล้ายาปลาปิ้งก็ อย่าเข้ามานะครับ แต่มีขายไม่ใช่ ก็มาเก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ เออ ในช่วงเดือนเมษา ของปีหกห้านะครับ ถ้าไม่อยากไปเที่ยวแบบแออัดนะ ก็มาที่นี่
เขาให้ลงเล่นน้ำไหมพี่
เล่นได้นะ แต่เล่นไปละ
มันก็ ไม่เท่าไหร่อ่ะ น้ำลงเนอะ หินเยอะด้วย เพราะว่ามันเป็น ภูเขานะครับ มันไม่เหมือนหาดที่ว่าเป็นเขื่อนเป็น ที่ว่าเป็นดินทรายครับ
ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เลยนะครับ ช่อง ดีโด้ Channel นะครับ ขอบคุณครับ